สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาทำข้อ สิบเอ็ด ต่อจากข้อ สิบ เลยนะครับ โจทย์ข้อ สิบเอ็ด ก็จะมีอยู่ว่าจงแปลง สองห้าหกศูนย์สอง ฐาน แปด เป็นฐาน สิบหก นะครับ ก็เราจะนำไปคูณกับ แปด นะครับ แล้วก็จะนำมาหารเพื่อจะหาฐาน สิบหก นะครับ เริ่มเลยนะครับ สองคูณแปด บวกห้าคูณแปดบวกหกคูณแปด บวกศูนย์คูณแปด บวกสองคูณแปด อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ อย่าลืมใส่เลขยกกำลังตรงเลขแปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็น แปด หนึ่ง เก้า สอง บวก สอง ห้า หก ศูนย์ บวก สาม แปด สี่ บวก ศูนย์ บวก สอง เท่ากับ หนึ่ง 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 สาม แปด นี้เราแปลงเป็นฐาน สิบ ก่อนนะครับ เราก็จะนำฐาน สิบ ไปหา ไปหารเพื่อหาฐาน สิบหก นะครับ ก็จะเป็น สิบหก หาร หนึ่ง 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 สาม แปด ขออภัยครับ ใกล้เคียงก็จะเป็น หก เก้า แปด เศษสอง หาร สิบหก อีกที ใกล้เคียงก็คือ สี่สิบสาม เศษแปด หาร สิบหก อีกที ก็จะเป็น สอง เศษ สิบเอ็ด ก็มาหาร สิบหก เหมือนเดิม เป็น ศูนย์ เศษสอง นะครับ สิบเอ็ด ก็จะเป็น B นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น อืม ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้มันไม่มีค่านะครับ ก็จะเป็น สอง บี แปด สอง ฐาน สิบหก ก็จะเป็นคำตอบดังนี้นะครับ ขอบคุณครับ